เดี๋ยว
ต้อนรับเขาก่อนดีกว่าสวัสดีครับพี่เอ๋ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เอ๋ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เธอคุยไปก่อนฉันไปเอาน้ำมาเสิร์ฟก่อนฉันมีน้ำพิเศษให้เขา
โอ้โหมีน้ำพิเศษด้วยอ่
โอ้โห
เออ
นี่เป็นไง
า
นี่
มาแล้ว
ผมผมจะปิดเบรกแล้วนะ
ให้คุณเอ๋ปวีณา
โอ้โห
อ๋อ
ปารีณาเลือกเรามีให้เลือกโอ้ย
อ่าโอ้โห โอ้โห
เรามีให้เลือกสามอย่างคุณเอ๋เลือกนะ
อ่ะเอาอะไร
ครับ
อันแรก
อันแรกอะไร
มิ้วช็อก
ว้าย
โอ
อ่ะคุณ
ให้
้
เอ๋
ให้นะ
มิ้ว
มิ้น
มิ้นช็อก
ช็อก
มิ้นมิ้นช็อค
มิ้น
มิ้นช็อก
ครับ
อันที่สอง
กาแฟ
ชาตาสว่าง
อ่า
อ่าและอันที่สามกาแฟส้มอ่ะคุณเอ๋เลือกเลยว่าจะเอาอันไหน
ครับ
อ่ะ
โอเค
อืม
เอานี่มาก่อนจะสัมภาษณ์พี่เอกไปพา
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวดูเขาเลือกก่อนว่าเขาจะเอาอันไหน
ไปมู
อ่ามามามา
อ่า
ไหน มามามา
มามา
หุยเขาดูดชาน่ะ
โอ้ชาส้มโอเค
พี่เอ๋ทำไมถึงเลือกชาตาสว่าง
เพราะว่า กินแล้วมันจะไม่ตบัดสัตว์ไม่ตบัดสัตว์
ไม่ตบัดสัตว์
อุ๊ย
โอ้ย
โอ้ย
ตายเจอคำถามแรก
โอ
ต้บัดสัตว์แล้วเหรอยังไงยังไงมันตบัดสัตว์ยังไง
ย
ถ้ากินช็อกมิ้นท์มันจะตบัดสัตว์
อ๋อ
เออ
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง